เมื่อคุณใช้ iPhone นะครับ เวลาเครื่องหายอยากตามเครื่องได้ใช่ไหมครับ ต้องไปปิดเมนูนี้นะครับ อันนี้เครื่องล็อกอยู่นะครับ อันนี้คือเครื่องล็อกอยู่นะครับ เราสไลด์เมนูศูนย์ควบคุมตรงนี้ได้ คนที่ขโมยเครื่องไปเขาก็จะปิดโหมดเครื่องบินเลยทันทีนะครับ ตัดอินเทอร์เน็ตออกเลยนะอันนี้อันตรายนะครับ เราจะต้องปิดศูนย์ควบคุมที่สไลด์ลงนะครับ ขณะเราล็อกเครื่องอยู่นะเขาก็สไลด์ลงมาปิดโหมดเครื่องบินได้เห็นไหมผู้ไม่ประสงค์ดีมันก็จะปิดไว้เพื่อเอาเครื่องเราไปอาจจะไปเจอเครื่องเราทำตกไว้ก็แล้วแต่นะเขาก็ปิดเครื่องบินเพื่อให้ตัวเราเนี่ยเจ้าของเครื่องจริงอ่ะตามหาไม่ได้นะครับ เราต้องไปปิดอันนี้ไปปิดตรงไหนมาเดี๋ยวมาดูกัน วิธีการปิดนะครับง่ายๆมาตั้งค่าเลยเมนูนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Face ID และรหัสนะครับ หลังจากนั้นก็กรอกเข้าไปนะครับสักครู่นะครับโอเคกรอกรหัสเสร็จนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ มาหาคำว่าศูนย์ควบคุมนะครับ กดปิดเลยกดปิดเสร็จแล้วก็กดล็อกแล้วนะครับ เห็นไหมครับรูดจะไม่มาแล้วสำหรับเราไปทำตกทำร่วงหายนะครับเขาก็จะรูดไม่ได้แล้วอันเนี้ยใครใช้โฟนต้องทำนะ ไม่งั้นเครื่องหายแล้วจะตามยากเลย ตามยากมากๆเลย